สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์แนวทางการปั้นตัวละครแจกฟรีทั้ง เก้า ตัวของเกม Honkai Star Rail นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในช่วงต้นของวิดีโอผมจะขอเอา สาม เรื่องที่คุยไปในวิดีโอที่แล้วมาแปะเอาไว้นะครับ เผื่อว่าใครยังไม่ได้ดูก็จะได้ดู ถ้าใครเคยดูแล้วก็ข้ามไปดูแนวทางปั้นได้เลย แล้วก็วิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยร้าน PowerPay ร้านรับเติมเกมสุดประหยัดปลอดภัยที่ผมเติมมาเป็นปี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund นะครับ ร้านนี้ก็รับเติมหลายเกมแล้วก็ราคาถูกกว่าเติมเองด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อร้านผ่านลิงก์ในคำอธิบายคลิปได้เลยนะครับ ร้านนี้ประหยัดปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอน เรื่องแรกก็คือค่าทำลายล้างนะครับ มันคืออะไร ก็คือว่าเวลาที่ตัวละครของเราเบรกศัตรูได้ มันจะมีการทำ damage สองส่วน ส่วนแรกก็คือที่เขียนว่าทำลายตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็คือเป็นสถานะผิดปกติที่ศัตรูจะโดนตามธาตุของตัวละคร อย่างในที่นี้ตัวละครเป็นธาตุไฟที่เบรก ศัตรูก็จะติดเผาไหม้นะฮะ มันจะมี damage สองส่วนที่เกิดจากการเบรกศัตรู ซึ่งค่าทำลายล้างจะไปช่วยเพิ่ม damage ของสองส่วนที่ว่า อย่างเช่นในที่นี้ค่าทำลายล้าง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ มี damage ทำลาย สองสี่สามเก้า คราวนี้พอเราเพิ่มค่าทำลายเข้าไป damage มันก็จะเพิ่มขึ้นนะ ก็เป็นตามเปอร์เซ็นต์ที่เราเพิ่มไปเลยนะครับ ถ้าเราเพิ่มไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ก็เป็น สอง เท่า ไอ้พวก damage เผาไหม้อะไรต่างๆ มันก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆของค่าทำลายล้างก็คือ มันจะทำงานต่อเมื่อตัวละครเบรกเท่านั้น ต่อให้คุณมีค่านี้เยอะแค่ไหน ถ้าตัวละครของคุณเบรกไม่ได้ มันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะ อันที่จริงแล้วค่านี้เนี่ย ถ้าเล่นดีๆ ปั้นดีๆ มันก็แรงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้ยากนิดนึง ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้โฟกัสที่ค่านี้เป็นหลักนะครับ เรื่องที่สองก็คือความเร็วหรือ speed นะครับ มันทำงานยังไง ก็คือในเกมมันจะมีแถบด้านซ้ายบน ซึ่งในที่นี้คุณจะเห็นว่ามันมีตัวเลขอยู่ มันเป็นคล้ายๆเหมือนเวลานะ ก็คือเมื่อตัวเลขมันถึงศูนย์เมื่อไหร่ มันก็จะเข้า turn ตัวละครตัวนั้นนะครับ แล้ว speed มันทำงานยังไง ก็คือเราเอาความเร็วหรือ speed ของตัวละครเนี่ยไปหาร หมื่น เราจะได้เวลาที่ต้องรอ อย่างเช่นในที่นี้ ถ้าตัวละครมี speed แปดสิบ ก็คือต้องรอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าเรามี ร้อยหนึ่ง ก็รอ ร้อยหนึ่ง ถ้าเรามี สองร้อย ก็รอแค่ ห้าสิบ เท่านั้น นั่นหมายความว่ายิ่งตัวละครมี speed เยอะ เขาก็จะยิ่งได้ turn บ่อยนะครับ อันนี้น่าจะไม่งงเนาะ คราวนี้สิ่งสำคัญก็คือว่ายิ่งตัวละครของเรามีความเร็วเยอะ ตัวประโยชน์ที่เราได้จากความเร็วแต่ละหน่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะลดลง หมายความว่ายังไงก็คือว่าอย่างตรงนี้เรามีความเร็ว แปดสิบ นะครับ เรารอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พอเราเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย จะกลายเป็นว่าเวลาที่เราต้องรอเนี่ย มันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็คือประโยชน์ที่เราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเราเพิ่มอีก ยี่สิบ หน่วย จะกลายเป็นว่าประโยชน์ที่เราได้ มันจะได้แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เราเพิ่มไปอีก ยี่สิบ ประโยชน์ที่ได้ก็จะเหลือแค่ สิบสี่ ก็จะเห็นว่าประโยชน์ที่เราได้เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่ม speed ไปครั้งละ ยี่สิบ หน่วยเท่ากันก็ตาม เพราะฉะนั้นในเกมนี้ตัวละครที่มีความเร็วสูงมากอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นเซเล่เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องการเพิ่มตัวความเร็วให้เขาเข้าไปอีก เพราะว่าประโยชน์ที่ได้มันจะน้อย แทนที่เราจะเพิ่มความเร็วเข้าไป เราอาจจะไปเพิ่มพลังโจมตีมากกว่า ในทางกลับกันตัวละครที่มีความเร็วน้อยนะฮะ การเพิ่ม speed เข้าไปจะมีประโยชน์มากๆนะครับ อันนี้ก็คือมาอธิบายการทำงานให้ฟัง แล้วก็ให้เข้าใจไอเดียว่าตัว speed น้อยควรเพิ่มความเร็ว ตัว speed เยอะอาจจะไม่ต้องเพิ่มก็ได้ ไปเพิ่มค่าอื่นดีกว่า เรื่องสุดท้ายก็คือค่าฟื้นพลังงานนะครับ ก็คือ relic ชิ้นที่ หก ที่เป็นเชือก ซึ่งผมจะแนะนำแทบทุกตัวให้ใส่อันนี้ เพราะว่าค่านี้เนี่ยมันไม่สามารถหาจากออฟรองของ relic ได้นะครับ มันหายาก แล้วก็ค่านี้มันดีมาก เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราใช้ไม้ตายได้บ่อยขึ้น ผมขอยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าถ้าเป็นตัวสาย damage นะ เราเทียบกับพลังโจมตี พลังโจมตีจะทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้นก็จริง แต่ว่าตัวฟื้นพลังงานทำให้เราใช้ไม้ตายได้บ่อย มันก็เป็นการทำให้เราทำ damage ได้ต่อเนื่อง เป็นการเพิ่ม damage เหมือนกัน แล้วไม้ตายก็จะช่วยเบรกศัตรูได้ด้วย นั่นหมายความว่ามันมีประโยชน์มากกว่าแค่การทำ damage เพราะมันช่วยเบรกได้นะฮะ ก็สรุปก็คือค่าฟื้นพลังงานเนี่ยมันดีมากๆนะครับ แล้วผมก็จะแนะนำให้แทบทุกตัวใส่ค่านี้นะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ ก็คือตัวหลักกายภาพ ก็เป็นตัวละครที่มีครบทั้ง damage เดี่ยวแล้วก็ damage หมู่เลย มีการฟื้นเลือดในตัวเองได้นิดนึง แล้วก็มี buff พลังโจมตีกับป้องกันให้ตัวเองด้วย โดยรวมก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็เล่นง่ายถึกกว่าตัว damage ทั่วไป หลายคนแนะนำ ห้า ดาวก็จะเป็นที่แรกจากร้าน Herta นะครับ อันนี้เราสามารถขัด ห้า ได้ ซึ่งความสามารถก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตี เมื่อเราโจมตีศัตรูซ้อนได้ สี่ ครั้งนะ เพราะฉะนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มเยอะมาก แล้วเมื่อคนใส่เบรกศัตรูได้ก็จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งตัวหลักเองก็เป็นตัวละครที่ใช้เบรกได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าขัด ห้า ก็จะแรงสุดเลย ส่วนของน้องคาร่าก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี แล้วเมื่อคนใส่ฆ่าศัตรูหรือถูกโจมตีจะมีการฟื้นเลือด แล้วก็ทำ damage ได้แรงขึ้น หนึ่ง turn ด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำเงื่อนไขได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันที่ค่อนข้างแรง แต่ว่ามันก็ค่อนข้างยากอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีอันนี้ขัดสูงๆ หรือต้องการเรื่องการ heal จริงๆ ใช้เป็นของ Herta ขัด ห้า จะแรงกว่านะ สี่ดาวที่แนะนำก็จะเป็นของน้องฮุก ก็คือหลังจากคนใส่ทำการโจมตีปกติ ปล่อย skill หรือใช้ไม้ตาย คนใส่จะได้พลังโจมตีเพิ่ม ซึ่งมันซ้อนได้ สาม ครั้งกลายเป็นได้พลังโจมตีเยอะมาก อันนี้ก็ถือว่าแรงสุดของสี่ดาว แล้วก็เงื่อนไขการใช้ไม่ได้ยากมากครับ ส่วนสายฟรีก็ใช้เป็นของน้องหมา มีเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เมื่อศัตรูติดเผาไหม้หรือเสียเลือด damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเสียเลือดเราก็ให้ตัวละครหลักเป็นคนเบรกศัตรูก็ทำได้แล้ว ก็ถือว่า damage โอเค แล้วก็ใช้ไม่ยากด้วย ส่วน Battle Pass อันนี้ผมเฉยๆนะ ก็คือจะมีเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เมื่อฆ่าศัตรูได้จะมีการฟื้นเลือด ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องการฟื้นเลือดแล้วก็ อันนี้ damage จะสู้สี่ดาวที่พูดมาก่อนหน้าไม่ได้นะครับ ในส่วนของเซตที่แนะนำก็จะเป็นเซตกายภาพนะครับ ได้ damage กายภาพ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีดีมากๆ ส่วนช่วงต้นเกมก็ใช้เป็น Musketeer เอาโจมตีกับ speed ไปก่อน แล้วเซตสองชิ้นก็จะมีไอเนิร์ดที่เพิ่ม crit rate กับ damage ไม่ตาย ส่วนช่วงต้นก็ใช้เป็นตัวนี้ที่เพิ่มพลังโจมตีก็ได้ ถ้าพลังหลักก็จะเน้นเป็นตัวอัตราคิ ความเร็ว โบนัสกายภาพ แล้วก็ฟื้นพลังงานนะครับ ตรงนี้จะให้ความเร็วดีกว่าโจมตีนะ เพราะว่าตัวละครหลักเขาก็มี buff พลังโจมตีในตัวอยู่แล้ว แล้วก็ speed จะช่วยเรื่องการเบรกศัตรูได้ด้วย ส่วนออฟรองก็จะเน้นเป็นอัตราคิ ความแรงคิ speed โจมตี แล้วก็เป็นต้านสถานะกับทำลายล้าง ตัว combo ก็ไม่ได้มีพิเศษนะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัว buff damage สามตัวนี้ แล้วก็เป็นเปล่าที่ลดพลังป้องกันศัตรูมา combo ได้ ต่อที่ตัวหลักไฟนะครับ เป็นตัวแท้งซึ่งสามารถใส่โล่ให้ทีมได้เรื่อยๆ แล้วก็ใช้เบรกมอนได้ดีมาก ด้วยการโจมตีปกติ แล้วก็ใช้ไม้ตาย ก็คือเขาเป็นตัวละครที่ทำประโยชน์ให้ทีมได้เยอะ โดยที่ไม่ต้องกด skill เลยนะ เราเอามาตีธรรมดาเพื่อสร้างแต้ม skill เราก็สามารถเบรกศัตรู แล้วก็ได้โล่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าโล่ของเขาจะไม่หนามาก แต่ว่าให้เราคิดซะว่ามันเป็นคล้ายๆ buff ช่วยลด damage นะ เหมือน turn หนึ่งถ้าเราเฉลี่ยโดน damage turn ละ สี่ร้อย เราได้โล่จากเขาร้อยหนึ่งเนี่ย ก็เหมือนช่วยลด damage ที่ได้รับไป หนึ่งในสี่ นะครับ ถ้าคิดแบบนั้นมันก็จะเป็น buff ที่ดีมาก แล้วก็ถ้าจำเป็นจริงๆ เขาก็มี skill ที่เอาไว้ล่อเป้ามอน แล้วก็ลด damage ที่ทีมจะได้รับลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็เอาไว้ใช้เวลาเจอพวกท่าไม้ตายของบอสได้ด้วยนะครับ และคนแนะนำก็จะเป็นผาดใหญ่นะครับ ก็จะมีเพิ่มพลังป้องกันดีมาก แล้วก็เพิ่มอัตราสร้างสถานะ อันนี้ไม่ได้ใช้ แล้วก็เพิ่มโอกาสที่ตัวเองจะโดนโจมตี อันนี้คือสำคัญมากเลยสำหรับตัวแท้ง แล้วก็หลังจากถูกโจมตีก็จะมีเพิ่มพลังป้องกันอีกนะ ก็ดีที่สุดสำหรับการใช้เป็นตัวแท้งนะครับ สี่ดาวที่ดีมากก็จะเป็นเก็บผาดร่างเล็กนะครับ ก็คือเพิ่มโอกาสในการโดนโจมตี แล้วก็ลด damage ที่คนใส่ได้รับลงดีมากๆสำหรับสี่ดาววันนี้ อีกอันที่ดีก็คือของ March ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็จะช่วยลด damage ที่ทีมเราได้รับลงทุกตัวเลยนะ มีประโยชน์มากๆ เวลาเจอพวกบอสที่มีท่าหมู่แรงๆนะครับ ส่วน ห้า ดาวร้านเฮอร์ต้าจะเพิ่มการต้านทานสถานะ แล้วก็ทำให้คนใส่เนี่ยคือถึกขึ้นแบบถึกมากๆเลย แต่ว่ามันไม่มีการช่วยล่อเป้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าไม่รีบก็ยังไม่ต้องแลกก็ได้ สำหรับสายฟรีจริงๆก็แลกอันนี้จาก Forgotten Hall มาใช้ก่อน ก็คือจะลด damage ที่ได้รับในตอนเริ่มสู้ลง ห้า turn ซึ่งก็ถือว่าโอเค แล้วก็มีเรื่องการฟื้น เอช พี ให้กับฝ่ายตัวเองเวลาที่เริ่มต่อสู้ในแต่ละรอบด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้ในโหมด Forgotten Hall เซตแนะนำก็จะมีเซตนี้ที่เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เพิ่มโล่ให้กับทีมได้ ส่วนอีกเซตก็คือจะลด damage ที่คนใส่โดน แล้วก็ช่วยฟื้นเลือดกับพลังงาน ถ้าเลือดคนใส่ต่ำกว่าครึ่งได้ เซตนี้จะเหมาะใช้ถ้าในทีมไม่มี heal นะครับ ส่วน สอง ชิ้นก็จะมีเซตที่เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เซตนี้ที่สามารถ buff พลังโจมตีให้ทีมได้ก็ดีคนละแบบ ส่วนค่าพลังหลักก็จะเป็นป้องกันตามด้วยความเร็วนะ ความเร็วสำคัญมาก เพราะว่าตัวละครหลักไฟเนี่ยเขามี speed พื้นฐานน้อยนะครับ แล้วเราก็เน้นการตีธรรมดาเพื่อสร้างแต้ม skill เป็นหลัก จากนั้นก็จะมีลูกแก้วเป็นป้องกัน แล้วก็ใช้เชือกเป็นพลังงาน ส่วนออฟรองก็จะเน้นเป็นความเร็ว ป้องกัน ต้านสถานะ แล้วก็ เอช พี ให้เขาถึกๆนะ ตัว combo ก็จะมีตัวของ March นะครับ ก็คือเราใส่โล่ให้ทั้งทีม ทำให้ March เนี่ยสามารถเคาน์เตอร์ได้บ่อยมากๆ ส่วนหยานชิงก็คือเราเอาตัวหลักมากันไม่ให้หยานชิงโดน damage แล้วก็ Asta ที่ช่วย buff speed ได้ แล้วก็มีเพิ่มโบนัสไฟก็เป็น combo กันนิดหนึ่งนะครับ ต่อที่ตัวแท้งอีกตัวก็คือ March เซเว่นนะ น้องก็จะมีโล่ที่หนาที่สุดในเกมเลย แต่ว่าเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นจะแพ้ทางพวก damage หมู่ แล้วก็โล่เขาสามารถล้าง debuff ได้ รวมถึงเวลาที่มอนตีตัวละครฝั่งเราที่มีโล่ เขาก็จะเคาน์เตอร์กลับ แล้วก็ ulti แช่แข็งมอนเป็นหมู่ได้ด้วย ก็เป็นตัวละครที่มีประโยชน์เยอะนะ และคนแนะนำก็จะคล้ายๆกับตัว MC ไฟนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าต้องดูด้วยว่าเราเอาตัว March เนี่ยมาเป็นตัวแท้งหลักหรือเปล่า หรือว่าเอามาเป็นตัวเสริมนะ ถ้าเราเอามาเป็นตัวแท้งหลักก็แนะนำเป็นเก็บผาดใหญ่เลย ก็คือได้เพิ่มป้องกัน เพิ่มโอกาสในการแช่แข็งศัตรูได้ด้วย แล้วก็เพิ่มโอกาสในการโดนโจมตีนะครับ อันนี้ก็ perfect สำหรับตัวแท้ง รองลงมาก็จะเป็นผาดเล็ก ก็คือเพิ่มโอกาสในการโดนโจมตี พร้อมกับลด damage ที่ได้รับด้วย แต่ถ้าคุณไม่ได้เอาเขามาเป็นตัวแท้งหลักก็ใช้ light cone ของเขาได้เลย ก็คือเพิ่มป้องกัน แล้วก็ลด damage ที่ฝ่ายเราทั้งหมดจะได้รับนะครับ ดีมากๆ ถ้าดาวเฮอร์ต้าก็จะเน้นเรื่องความถึกของคนใส่ ซึ่งถ้าคุณไม่ได้เอาเขามาเป็นตัวแท้งหลักของทีม ใช้เป็นของ March เมื่อกี้ ผมว่าดีกว่า ส่วนสายฟรีจริงๆก็ใช้อันนี้จากร้าน Forgotten Hall ไปพลางๆก่อนได้ ก็มีลด damage ที่ฝ่ายเราได้รับเหมือนกัน แต่ว่าแค่ ห้า turn นะ เซตก็จะคล้ายกันก็คือใช้เป็นเซตเพิ่มป้องกัน แล้วก็เพิ่มโล่ให้กับทีม หรือเป็นเซตที่ลด damage ที่ได้รับ แล้วก็มีฟื้นเลือดกับพลังงาน ตัว สอง ชิ้นก็จะเป็นเพิ่มป้องกัน หรือไม่ก็เป็นเซตที่ buff โจมตีให้ทีมก็ได้ ถ้าพลังหลักลำตัวจะมีระหว่างเป็นเพิ่มป้องกันให้โล่หนา หรือไม่ก็เป็นสร้างสถานะเพื่อให้เราทำแช่แข็งได้บ่อยขึ้น อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวมอนที่เราสู้เนี่ยมันต้านแช่แข็งหรือเปล่า ถ้ามันต้านแช่แข็งก็ใช้เป็นป้องกันนะครับ ส่วนรองเท้าก็จะเน้นเป็นความเร็วนะ เพราะว่า March ก็ต้องตีธรรมดาเพื่อช่วยฟื้นแต้ม skill ให้ทีมบ่อยเหมือนกัน แล้วตัวลูกแก้วก็เป็นป้องกัน ส่วนเชือกก็เป็นพลังงานไม้ตายหรือป้องกันก็ได้ อันนี้อยู่ที่ว่าเราอยากจะกดไม้ตายเพื่อแช่บ่อย หรือว่าจะเอาเป็นโล่หนาๆ อันนี้ก็ต้องดูมอนเช่นกันนะว่าต้านแช่แข็งไหม ส่วนออฟรองก็จะเน้นเป็นความเร็ว ป้องกัน สร้างสถานะ แล้วต้านสถานะกับ เอช พี นะครับ ตัว combo ก็จะมีคาร่า ก็คือเราเอาคาร่ามาใส่โล่ เพื่อที่ว่าตัวน้องจะได้โดนตี แล้วก็เคาน์เตอร์กลับบ่อยๆ หรืออาจจะเป็นตัวหลักไฟก็คือตัวหลักไฟใส่โล่ให้ทั้งทีม เพราะฉะนั้น March ก็จะเคาน์เตอร์ได้แทบจะตลอดนะ เอฟพาร์ดก็มีใส่โล่ให้ทั้งทีมเหมือนกัน แล้วก็หยานชิงก็คือเราเอา March ไปใส่โล่เพื่อกัน damage ให้น้องเขานะครับ ต่อที่ Dan Heng นะครับ มาเป็นตัว damage บ้าง Dan Heng ก็เป็นตัวละครที่ damage เป้าเดี่ยวจัดว่าแรงถึงขั้นแรงมากเลยก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็มี slow ด้วยซึ่งมันดีมากๆในเกมนี้ แล้วก็สามารถ buff speed ตัวเองเพิ่มได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เขาได้ turn บ่อยนะครับ เป็นตัวฟรีที่ใช้ง่ายแล้วก็ถือว่าแรงเลย และโคนห้าดาวแนะนำก็จะเป็นของเซเล่นะครับ ก็คือเราได้อัตราคิ แล้วเมื่อความเร็วของคนใส่สูงกว่า หนึ่งร้อย ในทุก สิบ หน่วย เราก็จะได้ damage การโจมตีกับ skill แรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม damage คิของไม้ตายด้วย ซ้อนได้ หก ครั้ง หมายความว่าเราจะใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ เมื่อคนใส่มี speed หนึ่งร้อยหกสิบ นะ แล้ว Dan Heng เนี่ยเขามี buff speed ในตัวอยู่แล้ว เขาทำ speed หนึ่งร้อยหกสิบ ได้ไม่ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอันนี้ก็ใช้อันนี้ได้เลย ส่วนของหยานชิงก็ไม่แย่นะครับ คือผมมีอันนี้แล้วผมไป test เพิ่มมาแล้ว ก็คือว่าตัว damage คิอันนี้จะเพิ่มตลอด ส่วนตัวอัตรา critical ที่มันเขียนว่ามันจะเพิ่ม หนึ่ง turn แล้วมี cooldown สาม turn พอผมไป test จริงๆเนี่ย มันเพิ่มได้ สอง turn นะครับ กลายเป็นว่าอัตราคิที่เราได้จริงๆ เฉลี่ยก็คือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะนะ ซึ่งจากที่ผมลองใช้เว็บคำนวณคร่าวๆ อันนี้จะทำ damage ได้พอๆกับเซเล่ตอนที่เก็บ stack ได้ ห้า อันเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าดีมากเช่นกันนะครับ ส่วนสายฟรีก็ใช้เป็น ห้า ดาวร้านเฮอร์ต้าได้ ก็จะมีเพิ่มอัตราคิ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีถ้าฆ่าศัตรูได้ จากที่ผมลองคำนวณก็คือถ้าเราขัด ห้า แล้วก็เราฆ่าศัตรูเอาพลังโจมตีได้ damage มันจะพอๆกับตัว ห้า ดาวอีก สอง อันที่ขัด หนึ่ง นะครับ ส่วนสี่ดาวแนะนำก็จะเป็นของ Dan Heng เขานี่แหละ ก็คือให้พลังโจมตี แล้วเมื่อศัตรูมีจำนวนน้อยกว่าหรือเท่ากับ สอง ตัว คนใส่ก็จะได้อัตราคีเพิ่ม เงื่อนไขก็ถือว่าไม่ยากนะ แล้วก็อันนี้ถือว่าแรงเลย อีกอันก็คือสู้ชาง waifu ผมนะ ก็คือเมื่อเราโจมตีศัตรูตัวเดิมซ้ำๆ เราจะทำ damage ได้แรงขึ้นซ้อนได้ ห้า ครั้ง อันนี้ก็เหมาะเอาไว้สู้กับพวกบอสนะครับ ส่วนสายฟรีจริงๆ ก็แลกอันนี้จากร้านค้าได้ ก็มีเพิ่มความเร็ว แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างได้ ก็ถือว่าโอเค ส่วน Battle Pass จะเฉพาะทางก็คือเน้นการลบ buff ของศัตรูนะครับ ถ้าเอาแค่ damage pure ๆ จะสู้สี่ดาวอันอื่นไม่ได้นะ สำหรับเซตก็จะแนะนำเป็นเซตลมนะครับ มีเพิ่ม damage ลม แล้วก็เวลากดไม้ตายจะเร่ง turn ตัวเองได้ ส่วนช่วงต้นเกมก็ใช้เป็น Musketeer เอาเพิ่มโจมตีกับ speed แล้ว สอง ชิ้นก็แนะนำเป็นไอเนิร์ดเพิ่ม crit rate กับ damage ไม้ตาย ค่าพลังหลักก็เป็นตัว crit rate และรองเท้าจะใช้ความเร็วหรือโจมตีก็ได้นะ เพราะว่า Dan Heng เขามี buff ความเร็วตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ใช้เป็น Light Cone ของเซเล่จะใช้เป็นอันไหนก็ได้นะครับ ตัวลูกแก้วก็เป็น damage ลม แล้วก็ตัวเชือกเป็นพลังงาน ส่วนออฟรองก็เป็น crit rate crit damage ตามด้วย speed กับโจมตี แล้วก็ต้านสถานะ ตัว combo ก็จะมีตัว buff damage สามตัว แล้วก็เปล่าที่ลดป้องกัน แล้วจะมีเวลที่ combo กันได้นิดนึงก็คือว่าทั้งเวลกับ Dan Heng จะมี mechanic เรื่องเวลาโจมตีศัตรูที่ติด slow แล้วทำ damage แรงขึ้น แล้ว slow ของทั้งสองตัวนี้ก็สามารถใช้ด้วยกันได้ ก็คือทำให้มอนหนืดสุดๆไปเลยนะครับ ต่อที่ Natasha นะครับ ตัวฟรีที่ทุกคนต้องปั้นนะ ภาพรวมก็คือเป็นตัว heal แค่นี้ก็สำคัญแล้ว แล้วก็มีล้าง debuff ด้วย ซึ่งดีมากๆในบอสบางตัว แล้วก็มีความสามารถในการช่วย regen เลือดนะครับ สำหรับ Light Cone แนะนำจะเหมือนของไปลู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเอาที่เคยพูดไว้ในไปลู่มาใส่ในนี้นะ คราวนี้ตัว Light Cone จะมีแนะนำ สี่ อันนะฮะ หนึ่งก็คือเป็น ห้า ดาวประจำตัวน้อง อันนี้จะให้พลังชีวิต ซึ่งมันก็ทำให้น้อง heal แรงขึ้น แล้วก็มีเพิ่มปริมาณการรักษาก็ heal แรงขึ้นเช่นกัน แล้วมันจะมีเรื่องที่ว่าเวลาเรา heal ตัวละครเนี่ย มันจะมีการบันทึกเอาไว้ แล้วก็เวลาตัวละครโจมตีจะมีการทำ damage เพิ่ม แต่จากที่ผมได้ลองใช้เนี่ย ผมรู้สึกว่า damage ที่มันเพิ่มตรงนี้มันน้อยแบบน้อยมากๆ แทบไม่เห็นผลเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ให้เรามองว่ามันทำให้น้อง heal แรงขึ้นมากๆแล้วกัน ช่วยเรื่องการ heal ได้ดีที่สุด ส่วนสี่ดาวแนะนำก็จะมีอันนี้ ซึ่งเราสามารถแลกจากร้าน Forgotten Hall ได้ ก็คือว่าเมื่อเริ่ม turn ของคนใส่ จะสุ่มฟื้นพลังงาน แปด หน่วย ให้กับตัวละครฝั่งเรา หนึ่ง ตัวที่ไม่ใช่คนใส่ ที่มีพลังงานน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยเรื่องการ heal เลยนะ แต่ว่ามันจะช่วยเพิ่ม damage ให้ทีมได้ เพราะว่ามันก็ฟื้นพลังงานไม้ตายให้เพื่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ดีเช่นกัน ก็คือทำให้พลังงานไม้ตายฟื้นเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้การ heal ของไม้ตายแรงขึ้นด้วย ซึ่งไปลู่เองก็หลักๆจะเน้นการ heal จากไม้ตายนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องการ heal พอประมาณ ก็ใช้เป็นอันนี้มาช่วยได้ ส่วนอันที่สี่จะช่วยเพิ่มการรักษา แล้วก็เวลาใช้ skill จะฟื้นพลังงานให้ฝ่ายตัวเองทั้งหมด ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับในเคสที่คุณมีปัญหาเรื่องการ heal หนักมากๆ แล้วก็ต้องใช้ทั้งไม้ตายทั้ง skill เพื่อประคองทีมนะครับ โดยรวมแล้วคือมันดีหมดนะฮะ อันนี้เน้นการ heal pure ๆเลย ส่วนอันนี้จะเน้นเรื่องการเพิ่ม damage ให้ทีม อันนี้จะดีถ้าในทีมคุณมีปัญหาเรื่องการ heal นิดหน่อย ส่วนอันนี้จะดีถ้าในทีมคุณมีปัญหาเรื่องการ heal หนักมากๆ ต้องใช้ทั้งไม้ตายและ skill ดีหมดแต่ว่าดีคนละแบบ แต่ว่าถ้าให้แนะนำก็ใช้เป็นอันนี้ไปก็ได้ เซตแนะนำก็จะเป็นเซตนี้ที่ buff การ heal แล้วก็ได้แต้ม skill ฟรีด้วย หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องการ heal มากอยู่แล้ว ก็อาจจะใช้เป็น Musketeer เพื่อเอามาเพิ่ม speed ให้เขาสร้างแต้ม skill ให้ทีมได้มากขึ้น ส่วน สอง ชิ้นก็แนะนำเป็นเซตที่เพิ่ม เอช พี แล้วก็ buff โจมตีให้ทีมได้ ถ้าพลังหลักก็จะเป็นตัวโบนัสการรักษา ความเร็ว เอช พี แล้วก็ฟื้นพลังงาน ส่วนออฟรองก็เน้นเป็นความเร็ว เอช พี กับต้านสถานะนะครับ ตัว combo ก็ไปได้ทุกทีมที่คุณต้องการตัว heal นะ มาที่เซอร์วานนะครับ เซอร์วานเป็นตัว damage หมู่ที่ damage ค่อนข้างแรงมาก แล้วก็ skill สามารถเอาไว้แปะสถานะช็อตไฟฟ้าได้ ไม้ตายก็ช่วยยืดเวลาช็อตไฟฟ้าได้ แล้วนี่ก็เป็นตัวละครที่จะแบกหนักมากในช่วงเมืองเบโลบอกหรือก็คือดาวหนึ่งนะครับ สายฟรีทุกคนควรปั้นไว้นะ หลายคนแนะนำ ห้า ดาวก็จะเป็นของจิงหยวนที่มีเพิ่ม damage คิเพิ่ม damage ของ skill กับไม้ตาย ส่วน buff เรื่องการโจมตีต่อเนื่องตรงนี้ ตัวของเซอร์วานไม่มีนะครับ ก็ใช้ไม่ได้ แต่ว่าแค่ค่าพลังที่ได้ก็ถือว่าดีมากแล้ว ส่วนของฮิเมโกะก็ใช้ได้ถ้าเราเจอมอนเยอะนะ ก็คือจะมีเพิ่มพลังโจมตีตามจำนวนมอนที่เจอ แล้วถ้าเราเบรกศัตรูได้ก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นหนึ่ง turn ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราเจอมอนสักประมาณ สาม ตัว ก็จะสูสีกับจิงหยวน แต่ถ้าเจอมอนเดี่ยวก็สู้ไม่ได้นะครับ สี่ดาวแรงสุดก็จะเป็นของ Battle Pass นะ ก็คือเพิ่ม damage ตามพลังงานไม้ตายที่ต้องใช้ ซึ่งเซอร์วานจะใช้ร้อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ง่ายแล้วก็เพิ่ม damage เยอะอยู่ ส่วนสายฟรีก็ใช้ปอมๆได้ยาวๆเลย ก็จะมีการเพิ่ม damage แล้วก็ช่วยเพิ่มพลังโจมตีเมื่อเราฆ่าศัตรูได้ ซ้อนได้ สาม ครั้งแล้วมันอยู่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าดีมากไม่แพ้ Battle Pass เลย เซตแนะนำก็จะเป็นเซตไฟฟ้านะครับ เพิ่ม damage ไฟฟ้า แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีหลังเราใช้ skill ต้นเกมก็ใช้ Musketeer ไปก่อนได้ แล้วเซตสองชิ้นก็เป็นไอเนิร์ดเอา crit rate กับ damage ไม้ตาย แล้วช่วงต้นก็ใช้เป็นเซตนี้เพิ่มพลังโจมตีได้ ถ้าพลังหลักก็จะเน้นเป็นอัตราคิตามด้วยความเร็ว แล้วก็เป็นโบนัสไฟฟ้ากับฟื้นพลังงาน ออฟรองก็จะเป็นตัวอัตราคิความแรงคิโจมตี ความเร็ว สร้างสถานะ แล้วก็ทำลายล้างนะครับ ตัว combo ก็จะมี สาม ตัว buff แล้วก็เปล่าลดป้องกัน แล้วจะมีเซปโปกับกราฟก้าที่เน้นเป็น damage ต่อเนื่องก็คือช็อตไฟฟ้านะครับ แต่ว่ากราฟก้ายังไม่มาก็ต้องรออนาคตนะฮะ ต่อที่เฮอร์ต้ากุรุกุลูนะครับ ก็เป็นสายปัญญาเหมือนกัน จุดเด่นเลยก็คือเขาจะมาปั่นกุรุกุลูเมื่อมอนเลือดต่ำกว่าครึ่งนะฮะ แล้วก็ทำให้เขาเป็นตัวที่ใช้เคลียร์กับเบรกมอนหมู่ได้ค่อนข้างดี แล้วเขาก็เป็นตัวที่ตีปกติแรงเมื่อมอนเลือดต่ำกว่าครึ่งด้วย ซึ่งเราก็ได้จากตัวเอเดรอนหนึ่งที่เราหาฟรีได้ อันที่จริงแล้วผมมองว่าเฮอร์ต้าไม่ได้เป็นตัว damage แท้ๆนะครับ แต่จะเป็นเหมือนตัว sup damage แล้วก็ช่วยเบรกศัตรูก็คือไม่ต้องกด skill บ่อย เขาก็มี damage เสริมจากการปั่นนะฮะ และคนดีที่สุดเลยก็จะเป็นของจิงหยวน ก็คือได้ damage คิเพิ่ม damage skill ต่อสู้กับไม้ตาย แล้วก็เพิ่ม damage การโจมตีต่อเนื่อง หรือก็คือตัวกุลุกุลูนั่นเองนะครับ ก็ perfect มากๆสำหรับอันนี้ ส่วนของฮิเมโกะก็พูดตรงๆว่าสู้จิงหยวนไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีก็เอามาใช้ได้ สี่ดาวแนะนำก็เป็น Battle Pass เช่นเคย ก็เฮอร์ต้าจะใช้พลังงาน หนึ่งร้อยสิบ หน่วย ก็ได้เป็นโบนัส damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าไม่แย่ ส่วนสายฟรีก็แนะนำปอมๆเช่นเคยนะครับ ได้ damage เพิ่ม แล้วก็ได้โจมตีเวลาฆ่าศัตรูได้ ส่วน Light Cone ประจำตัวผมเฉยๆนะ คือผมชอบ art มากเลย art สวยมาก แต่ว่าความสามารถเฉยๆ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ตัวกุลุกุลูเป็นหลัก แต่ผมมองว่าตัวคูณมันก็ไม่ได้สูง ก็คือใช้ดีถ้าเราเอาไปฟาร์ม แต่ว่าถ้าสู้กับบอสแล้วก็ใช้อันอื่นดีกว่า เซตแนะนำก็จะเป็นเซต damage น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ buff ตัว crit damage ได้ด้วย ช่วงต้นก็ใช้เป็น Musketeer ไปก่อนได้ ส่วน สอง ชิ้นก็เป็นไอเนิร์ดที่เพิ่ม crit rate กับ damage ไม่ตายแล้วก็การปั่นได้ด้วย ออฟหลักก็เป็น crit rate จะใช้รองเท้าเป็น speed หรือโจมตีก็ได้ เพราะว่าตัวการปั่นกุรุกุรูเนี่ยมันไม่ได้สน speed นะครับ ถ้าเคลียร์มอนหมู่ก็ใช้เป็นโจมตีให้มันปั่นแรงๆไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเจอบอสก็แนะนำเป็น speed เพื่อช่วยในเรื่องของการเบรก ตัวลูกแก้วก็ใช้เป็นโบนัสน้ำแข็ง แล้วก็เชือกเป็นฟื้นพลังงาน ตัวออฟรองก็จะเป็น crit rate crit damage speed แล้วก็เป็นโจมตีกับต้านสถานะ ส่วนตัว combo ก็มีฮิเมโกะที่เอาไว้ฟาร์มด้วยกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปน้องไม่ใช่ตัว damage แท้ๆ ผมก็ไม่แนะนำให้เอาพวกตัว buff มา buff น้องเท่าไหร่นะครับ ต่อที่ชิงเขวหรือยัตต้านะครับ น้องก็เป็นตัวปัญญาตัวที่สามแล้ว ก็โดยภาพรวมน้องเป็นตัวกาชาในกาชา ก็คือเราต้องมาลุ้นว่าตัวหมากของน้องมันจะซ้ำเรียงกันหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเรียงกันเมื่อไหร่ก็จะมี buff เพิ่มพลังโจมตีให้ แล้วก็เป็นตัวที่ damage หมู่แรงมาก ถ้าดวงดีก็คือถ้าหมากมันเรียงกันบ่อยๆนะครับ เป็นตัวที่ต้องใช้ดวงในการเล่นค่อนข้างสูงเลย แล้วผมก็ไม่ค่อยมีด้วย Light Cone ผมขอพูดสั้นๆนะ เพราะว่ามันจะคล้ายสองตัวที่พูดมานะครับ ที่ดีที่สุดก็จะเป็นตัวของจิงหยวนนั่นแหละ ถึงแม้ว่าตัวยัตต้าจะไม่มีเรื่องการโจมตีต่อเนื่อง ยกเว้นคุณมีดาวสี่ แต่ว่าค่าพลังที่ได้ก็ยังถือว่าดีมาก ส่วนฮิเมโกะก็จะพอสูสีกับจิงหยวน ถ้าเกิดเราเจอมอนสักประมาณสามตัวขึ้นไป แล้วก็เราสามารถทำลายจุดอ่อนของศัตรูได้ สี่ดาวดีที่สุดก็จะเป็น Battle Pass เพราะว่ายัตต้าจะใช้พลังงานไม้ตาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็คือได้เป็นโบนัส damage ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าเยอะมาก ส่วนสายฟรีก็ใช้เป็นปอมๆได้ยาวๆเลยนะครับ เซตแนะนำก็จะเป็นเซตควอนตัมเพิ่ม damage ควอนตัมแล้วก็ไม่สนป้องกันเซตนี้คือดีมาก หรือจะใช้เป็น Musketeer ไปก่อนก็คือได้โจมตี speed แล้วก็เพิ่ม damage การตีปกติ ซึ่งมัน combo กับน้องมากๆเลย ส่วน สอง ชิ้นก็แนะนำเป็น Inert ก็เอาเป็น crit rate กับ damage ไม้ตาย ส่วน op หลักก็จะเป็นตัวอัตราคิแล้วก็รองเท้าความเร็ว ผมไม่แนะนำโจมตีเท่าไหร่ เพราะว่าน้องมี buff โจมตีในตัวเยอะอยู่แล้วนะครับ ตัวลูกแก้วก็เป็นควอนตัมแล้วก็เชือกเป็นพลังงานไม้ตาย ออฟรองก็จะเป็นอัตราคิความแรงคิกับความเร็ว ตามด้วยโจมตีแล้วก็ต้านสถานะ ตัว combo ก็เป็นตัว buff สามตัว แล้วก็เปล่าลดป้องกันนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือแอสตานั่นเองแอสตาเป็นตัวที่มี buff ทั้งโจมตีความเร็วกับ damage ไฟให้ทีมนะ ถือว่ามีประโยชน์เยอะมากๆ โดยเฉพาะกับทีมไฟ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่มีตัว damage ไฟอย่างฮิเมโกะแล้วก็ฮุก เราสามารถใช้เขาเป็นตัว damage ไฟชั่วคราวไปก่อนได้ ซึ่ง damage เป้าเดี่ยวเขาก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็ใช้เบรกได้ดีด้วย แล้วถ้าเราเอาเขามาเป็นตัว sup การตีปกติของเขาก็แปะเผาไหม้ ก็เป็นการเพิ่ม damage แล้วก็เอาไว้ combo กับตัวธาตุไฟตัวอื่นได้ด้วยเช่นกัน เป็นตัวที่ดีมากๆ และคนนะครับ ดีที่สุดเลยก็คือของโบเนีย อันนี้จัดว่าโกงได้เลยซะด้วยซ้ำนะ ก็คือจะช่วยฟื้นพลังงานไม้ตาย แล้วเวลาปล่อยไม้ตายจะฟื้นแต้ม skill หนึ่งแต้ม โดยจะมี cooldown เป็นทุกๆสองครั้งนะครับ ก็ดีมากๆ เพราะว่าแต้ม skill เกมนี้มันสำคัญ แล้วหลังจากคนใส่ใช้ skill ต่อสู้ จะมีการเพิ่ม damage ให้กับตัวละครที่ได้ turn ถัดไปอีกหนึ่ง turn ก็ดีแบบสุดๆเลย อันนี้ถ้าคุณมีก็ใช้ได้เลยนะครับ โกงมากๆ ส่วน สี่ ดาวดีที่สุดก็จะเป็น Battle Pass ก็คือว่าในแต่ละ turn จะมีการสุ่ม buff ซึ่งจะมีเป็นเพิ่มโจมตี เพิ่ม damage คิแล้วก็เพิ่มฟื้นพลังงาน มันจะสุ่ม หนึ่ง อัน ซึ่งทั้ง สาม buff ก็ถือว่าดีหมดเลย แล้วก็ buff ทั้งทีมด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยดีสุดของ สี่ ดาวนะใช้ง่าย ส่วนอันนี้จะเหมาะกับแอตตาสาย damage ก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ก็คือให้แอตตาเป็นคนเบรกศัตรูนะครับ แล้วก็จะมีการฟื้นพลังงานเมื่อโจมตี ก็ทำให้เรากดไม้ตายได้บ่อยขึ้น ก็โอเคมากเลย ส่วนของแอตตาซึ่ง art สวยมากนะฮะ ชอบมากๆ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้ตัวละครที่เป็นธาตุเดียวกัน ก็เหมาะเอาไว้ไปเล่นทีมเป็นธาตุไฟนะครับ แต่ว่าถ้าตัว damage ไม่ใช่ธาตุไฟ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะ ส่วนสายฟรีก็แลกอันนี้จาก Forgotten Hall ได้ ก็คือหลังจากคนใส่ใช้ skill จะทำให้ damage ของตัวละครตัวถัดไปแรงขึ้นหนึ่ง turn ซึ่งผมมองว่ามัน buff แค่ตัวเดียวแล้วก็ต้องกด skill เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้เล่นสาย damage ก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตัวนี้เท่าไหร่ สำหรับเซตแนะนำก็จะมีเป็นเซตไฟถ้าคุณเล่นเป็น damage นะ ก็คือได้เพิ่ม damage ไฟ แล้วก็ damage skill ด้วยดีมากๆ แต่ถ้าคุณเล่นเป็น support เอามาเน้นตีธรรมดาเป็นหลัก ก็ใช้เป็น Musketeer ได้เลย ส่วน สอง ชิ้นก็จะมีที่เป็นเพิ่มพลังงานไม้ตาย กับเซตที่ buff พลังโจมตีให้ทีม ก็ดีคนละแบบนะครับ สอง เซตนี้ ถ้าพลังหลักก็จะเป็นตัว crit rate speed โบนัสไฟ แล้วก็ฟื้นพลังงาน ส่วนออฟรองก็จะเป็นตัว crit rate crit damage ตามด้วย speed กับโจมตี แล้วก็ต้านสถานะนะครับ ตัว combo ก็คือเราเอา Asta ไปเล่นได้แทบทุกทีมนะ เพราะว่า buff ของเขาคือดีมากๆ แต่ว่าที่จะเด่นก็จะเป็นตัวธาตุไฟนี่แหละ เพราะว่าเขามี buff damage ไฟให้ทีมด้วย และนี่ก็คือแนวทางการปั้นตัวละครฟรีทั้ง เก้า ตัวนะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปจะเป็น part สุดท้ายก็คือแนวทางการปั้นตัว สี่ ดาวกาชาทั้งหลาย ถ้าสนใจก็กดไลค์กดติดตามรอรับชมได้เลยนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ